ปราสาทเมืองสิงห์ ปราสาทหินแห่งเดียวของเมืองกาญจนบุรี พุทธสถานแบบมหายาน สร้างมาแต่ยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ผ่านกาลเวลามากว่า 700 ปี จึงนับว่าเป็นปราสาทอารยธรรมขอมที่ตั้งอยู่ด้านทิศตะวันตกในดินแดนสุวรรณภูมิ จากศิลาจารึกปราสาทพระขรรค์เมืองพระนคร ปรากฏชื่อเมืองศรีชยสิงห์บุรี ซึ่งสันนิษฐานกันว่าคือเมืองปราสาทเมืองสิงห์แห่งนี้ แม้จะมีข้อโต้แย้งถึงสถานที่ตั้ง และศิลปกรรมที่พบว่าอาจจะไม่ได้สร้างมาแต่ยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ก็ตาม มีการค้นพบศิลปกรรมที่สำคัญยิ่ง คือพระพุทธรูปนาคปรก พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร และนางปรัชญาปารมิตา ซึ่งนับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำพุทธสถานแห่งนี้ นอกจากนี้ยังค้นพบโบราณวัตถุอีกมากมายหลายรายการ จัดแสดงให้ผู้สนใจได้เข้าชม แม้จะมีข้อถกเถียงถึงยุคสมัยการก่อสร้างของปราสาทเมืองสิงห์แห่งเมืองกาญจนบุรี ว่าถูกสร้างยุคสมัยแต่พระเจ้าชัยวรมันที่ 7 หรือยุคหลังจากนั้น แต่นี่ไม่ใช่สิ่งสำคัญ คุณค่าในตัวโบราณสถานและศิลปกรรมที่พบนั้นสำคัญยิ่งกับประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยมากกว่า